ฮ่าฮ่า ฮ่ากูผมจะทำสิ่งนี้ได้โคตรนานเลย ฮ่า ฮ่า แล้วผมจะมารีวิวบางอย่างกับไอสิ่งนี้เนาะ ถ้าคุณมี Ability อันนี้ใช่ไหมเรากันเนาะ อ่ะ ถ้าคุณมี Ability อันนี้ใช่ไหม แล้วคุณอ่ะใช้ ยังไงอ่ะ มันไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือถ้าคุณใช้แบบ ถ้าคุณมีอันนี้ใช่ไหม แล้วคนที่มีพลังเดียวกับคุณอ่ะ ที่มีระดับสูงอ่ะ ถ้าฆ่าคุณได้อ่ะ เขาจะได้พลังทั้งหมดของคุณเว้ย ใช่ นั่นแหละ แต่ถ้าพลังจะหายไปทันที ถ้าคนที่มีพลังอื่นฆ่า ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือการส่งต่อพลังที่แท้จริง เป็นไง นี่ถุงมือธานอส ต่อยทีเดียวหายไปเลย ใช่ หายไปเลยแบบกลายเป็นฝุ่นเลยอะ แล้วเพื่อนก็ได้ UFO มาด้วย เพราะว่าได้ quest นี้ ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นไง นัว เอ้ย ผมอยากให้คนนี้เขาได้ เอาละ ได้เวลา ก็ นะ โคตรยากเลย ถ้าใครไม่รู้ว่ามันยากแค่ไหนก็ลองไปซื้อ Google เอา ว่ามันยากแค่ไหน โคตรนานเลย เข้าใจไหม โอเค ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย